สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวโรงสี คลิปที่แล้วผมพูดเรื่อง เครื่องกระเทาะข้าวเปลือกระบบแมนนวลพวงมาลัยนะครับ วันนี้ ผมจะมาพูด เรื่อง เครื่องกระเทาะข้าวเปลือกระบบอัตโนมัติครับ จุดเด่นของ เครื่องระบบอัตโนมัติก็คือหนึ่ง เราสามารถ ปิดเปิดข้าวได้ ตาม ที่มีข้าวก็เปิดสีไม่มีข้าวปิด นั่นก็ระบบแรกสอง แรงดันลูกยาง อันนี้สำคัญเลยครับ ลูกยางสองลูก กระทบกัน มีแรงดัน หนึ่งกิโลลมนะครับ บวกลบนะครับ จากกระเทาะข้าวเปลือก ออกมาเป็นข้าวกล้อง แปดสองเมื่อกี้นะครับ แต่ท่านหลายท่านบอกโอ้ ข้าวเปลือก ดีแห้งดี ก็บิดไปหนักอีกหน่อยเป็น หนึ่งจุดสองห้า หรือ หนึ่งจุดห้า แล้วแต่ข้าวนะครับ ก็จะแตก เก้าหนึ่ง ก็ได้ครับ ไม่ผิดกติกา แล้วก็มาดูว่าเออกระเทาะแล้วเป็นอย่างไร ถ้าถูกใจ แล้วกด ตัวจัดนะครับปุ่มนะครับ กดโป๊ะ เอาไว้เลย หนึ่งจุดสอง กิโลลม อีคันนี้ เครื่องกระเทาะตัวนี้ จะทำงานตั้งแต่แปดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ไปถึงพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าเลยครับ ทั้งวันทั้งคืน โดยที่อัตรากระเทาะ ไม่เปลี่ยนแปลง บางท่านถามเอาแล้วก็ข้าวหมดอ่ะข้าวหมดนะครับ ลิ้นเขาเรียกว่าเลเวลสวิตช์จะจับ พอข้าวเปลือกหมด มันไม่หมดเกลี้ยงเลยละครับเกือบหมดนะครับ ลิ้นชักจะปิด ลูกยางจะถอยออกครับ ลูกยางไม่บดกัน ไม่ลูกยางใช้ได้นานแล้วก็คุ้มค่าเพราะลูกยางไม่สีกันเองถ้าหากว่าเป็นรุ่นพวงมาลัยนะครับถ้าข้าวไม่ไปเนี่ย เรื่องใหญ่นะครับยางกับยางบดกันเนี่ยร้อนครับควันขึ้นครับ แต่นี่ไม่ครับ เมื่อข้าวหมด ลูกยางจะถอยหลังทันที แล้ว คุณก็ไปปล่อยข้าวมาใหม่ อ่ะข้าวมาแล้วลูกน้องเติมข้าวแล้วข้าวมาถึงเครื่องกระเทาะ ปุ๊บ เครื่องจับได้ว่า มีข้าวเปลือกแล้วนะ ก็จะกระเทาะใหม่ในอัตราแปดสองเหมือนเดิม นี่แหละครับ คือจุดเด่นของ เครื่องกระเทาะข้าวเปลือกระบบอัตโนมัติ ที่ยนต์ผลดี ผลิตมากว่าสามสิบปีแล้วครับ ตั้งแต่เริ่ม ลงสีใช้พรมใช้สายพานนะครับ ผมก็ไปปรับปรุงให้ใช้ระบบลมได้ที่เครื่องกระเทาะข้าวเปลือกรุ่นแรกๆนะครับ บัดนี้ เครื่องกระเทาะข้าวเปลือกตัวนี้ครับ มันเป็นตัวแรกที่มีการกระทำต่อข้าวเปลือก ตะแกรงเขาทำความสะอาดร่อนมา กระเทาะปุ๊บจะได้ข้าวกล้องเลย ถ้าข้าวกล้องสวยเปอร์เซ็นต์ดี อะไรดีครับ ตะแกรงโยกครับ ตะแกรงโยกคุณเนี่ยแทบจะนั่งหลับเลยครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ข้าวกล้อง แปดสอง หรือ เก้าหนึ่ง ทั้งวัน ลูกน้องที่เคยปรับพวงมาลัยอินเวอร์เตอร์ หรือพวงมาลัยเนี่ย ไปทำงานอื่นได้เลยครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ข้าวกล้องไม่เปลี่ยนแปลง ข้าวกล้องก็เป็นกล้อง กากเป็นกากนะครับ แต่แนะนำนิดนึงนะครับ ช่วยทำ hopper สักลูกหนึ่ง เครื่องกระเทาะไอ้ hopper คือถังพักข้าวนะครับ ใส่ข้าวกล้องก่อนลงตะแกรงโยก เพราะว่าตะแกรงโยกเป็นจุดอ่อนคือ ถ้าข้าวลงไม่เต็มราง ภาษาโรงสีเรียกว่ากระโถนนะครับ อันนั้นน่ะจะคัดไม่ดีเล็กน้อย แต่ถ้าข้าวเต็มราง เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับ รับประกันได้ ข้าวกล้องของคุณสวยแน่นอน แล้วข้าวกล้องดีมีอะไรต่อ เดี๋ยวฟังต่อนะครับ ข้าวกล้องดีชีวีเปลี่ยนแปลงครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ตามผมนะครับ Visoot Chitsuthipakorn เราอยู่ใกล้ รับใช้ท่าน ทันท่วงที ขอบคุณครับ